วันนี้ลุคนี้สวยมากเลย
ไปถ่ายรายการให้พ่อชมแต่ละรายการบ้านอิ่มสุขของ
รายการอะไรนะ
Workpoint
เออ พ่อชมลูกมันผิดตรงไหนวะไม่เข้าใจแฟนคลับหรือว่าคน
ทำไมมีคนว่าเหรอ
คนว่าเออ
มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเบสมีลูกเบสก็ชมลูกเบสเหมือนกัน
เออ ลูกก็
เป็นเรื่องปกติของพ่อแม่ค่ะ
เออ
จริงๆ
เห็นแฟนคลับบอกว่าห้ามพ่อชมลูก
เป็นเรื่องปกติ ไม่เขากลัวแบบเดี๋ยวคนหมั่นไส้อะไรเงี้ย
คนหมั่นไส้
แต่ว่า
มันก็มันไปดิ
แต่เบสโดนหมั่นไส้จนชินแล้ว
ชินแล้ว
<laughs> ไม่ทันแล้ว
เออ เออเป็นการการที่เป็นการที่พ่อชมลูกเนี่ย
ชมไปเถอะ แล้วแต่พ่อเลย
มันเป็นการให้กำลังใจ
ใช่ แต่ว่าเราก็ส่องกระจก เบสเป็นคนไม่โกหกตัวเอง คือเวลาถ้าแบบสิวขึ้นหน้าบานหน้าอะไรเงี้ย ก็ดูออกว่า เอ๊ะ วันนี้ฉันสิวขึ้น เอ๊ะ วันนี้หน้าบานไม่สวยอะไรเงี้ย ก็ดูเป็นคนดูตัวเองออก
ใช่ไหมไอ้ตรง
เออ
ครับ
พ่อพ่อชมลูกมันผิดไหมวะ
ไม่ผิดครับพ่อ
เออมันเป็นกำลังใจให้ลูกถูกไหม
พ่อชมลูกชายคนโตยัง ชมแต่ลูกคนกลาง
เอออันนี้มันก็หล่อไว้ฮะ
เหมือนใครครับ
หล่อเหมือนพ่อเลยเว้ย <laughs> โอ้ยพ่อพ่ออีกเก่านะมึงวันนี้เราต้องบุกอยุธยา
นายขนมต้ม
ได้ครับผมชีวิตรำคาญ
เล็บแค้น
ลำเค็น
เออรำคาญพ่อเนี่ย <laughs> อ่าเมื่อกี้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับ แฟนๆประมาณสองร้อยคนนะครับอันนี้ลงลงไอ้ TikTok ให้ใหม่นะครับนี่
พี่ครูเอาคนผอมลง
อ้าวใช่ไหมเบสฝากช่องพ่อด้วยลูก
ฝาก ผอมอย่าลืมกดติดตามช่องสมรักคำสิงใน TikTok นะคะ แล้วก็กดไลค์แล้วก็ดูทุกคลิปด้วยนะคะ
อ่ารับรองมันแน่นอนอ่ะเพลงเพลงเพลง
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงนะพี่ไม่ได้มองเฮฮา
เรื่องจริงเรื่องจริงพี่ในได้โม พี่ฮาฮาโฮ
ฮาโฮ
เรื่องจริงจะโมทำไม
เรื่องจริงแล้วจะโมทำไมตาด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 า
พี่เป็นคนจะให้จริงใจพูดอะไรก็พูดตรงๆเรื่องอะไรจังไปโมไม่ได้มาเพื่อโฆษณาแต่ด้วยความที่หล่อจริงๆเรื่องผู้หญิงจริงๆกันตึมเดินไปไหนมาเห่ากันคมคงจะชมผมหล่อบลาย
ใจพูดอะไรก็พูดตรงๆที่ โฆษณาอ่ะ เฮ้ยเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงละพี่ไม่ได้มองเฮฮา
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงพี่ไม่ได้โม้ พี่ฮาฮาโฮเรื่องจริงจะโมทำไมเออ
ฮาโฮ เรื่องจริงละจะโมทำไม
thank you
อ้าวร้องได้ด้วยเหรอพ่อแต่บอกก็ลืม
<laughs> มันมีซึมซับอยู่